เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินได้ค่าตอบแทนจากการทำงาน ยิ่งทำอะไรหลายๆอย่าง ยิ่งมีรายได้มากขึ้น เรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานจะพัฒนาก้าวหน้าเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นปกติ แถมยังคอยเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันอีกด้วย ส่วนคนโสดมีแววว่าจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์มีรายรับเข้ามารัวๆ ไม่ขาดสายคิดอยากจะทำอะไรก็ได้ เรื่องของการงานสิ่งที่คุณทุ่มเทตั้งใจมานานเกิดผลลัพธ์แล้วในวันนี้ผลงานออกมาดีมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีเป็นปกติ พ่อแง่แม่งอนกันบ้าง ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดเร็วๆนี้จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาพูดคุย สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดี ดีต่อเนื่องไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมด เรื่องของการงานจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนก็จะมีงานที่ท้าทายความสามารถเข้ามาตลอดแต่คุณสามารถรับมือได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาหน้าที่หลายอย่างต้องจัดการ ยังไม่ลืมคนรัก ยังเทคแคร์กันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดขอใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปก่อน ที่จะมีความรัก สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธมีเงินมาก มาจากน้ำพักน้ำแรง เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ เพราะเงินเข้ามาเยอะ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะงาน มีโอกาสงานจะถูกขยับขยายเปลี่ยนแปลงมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าคุณจะคบกันนานแค่ไหน หรือเพิ่งรักกันหมาดๆ คุณก็มีความเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดจะมีความรักดีๆเข้ามาให้คุณเชยชม สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินกำลังจะรอคอยผลประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่ จะได้ตามที่คุณตั้งใจไว้ เรื่องของการงานถึงแม้คุณจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหน งานของคุณก็จะดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เหมือนวันวานที่ผ่านมา มีอะไรเข้าใจกันอยู่ตลอด ส่วนคนโสดความรักความสมหวังตอนนี้ มีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากมายก่ายกองเงินทองเข้ามาเต็มไปหมด เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณ งานเยอะถึงแม้จะมีงานเยอะแค่ไหน แต่คุณก็สามารถจัดการได้ จนประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่อุปถัมภ์ค้ำชูกันเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะคบหากันไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดตอนนี้ ความรักของคุณว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินอยากจะเน้นเรื่องของการเงินไว้หน่อยเพราะจะมีแววค่าใช้จ่ายเยอะ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะมีโชคดีไม่ว่าจะทำอะไรเจริญก้าวหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีอบอุ่นเสมอ ส่วนคนโสดตอนนี้ยังมีใครยังมีใครสักคนที่เฝ้ามองคุณอยู่ และมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ